อู้ <laughs> นี่ทุกคน ลูก มีขน เป็นหนามนะคะ ที่เขาเขาเรียกอะไร ลูกที่เขาเอาไป ย่างอ่ะ ไป กินอ่ะเขาเรียกลูกอะไรนะ น่ะ เนี่ย <laughs> มันเงาะเลย <laughs> ต้นเบ้อเร่อเลย กำลังหล่นเลย กำลังร่วงเลยนะคะทุกคน นี่ นี่ เหมือนลูก <laughs> เหมือนเหมือนลูกอะไร ดกมากนะ ลูก ลูกเกาลัก เกาลัก เกาลัก ฝนตกมาอีกอะ ลูกเกาลักนะคะ ดกมาก อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ โบสถ์อะไรก็ไม่รู้เนาะ เนี่ย หน้าโบสถ์ทีนี้ก็จะเดินลงไปหาหมอก็มี เวลานะคะ มีเวลาอยู่หน่อยฝนก็เปาะไปแปะร่มเราก็เก็บไปแล้วนะคะทุกคน ลุงจ่อยก็บอกจะมารับ แกบอกแกจะมารับ ก็ยังไม่ได้ให้ที่อยู่กันหรอก เพราะว่าไม่อยากให้แกมา ไม่ค่อยอยากเห็นหน้าแก แก แกบอกว่าอย่าไปโกรธไปเคืองแกอุ้ยบ้านหลังนี้สวย บ้านเก่าสวยอุ้ยฝนตก เนี่ยเราเดินลงมาแป๊บเดียวนะคะ เดินลงมาแป๊บเดียว ขาลง เพราะเพิ่งจะรู้ทางไง ลง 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 เพราะตอนนั้นถ้าเราขึ้นมาจากสถานีรถไฟนะ เราจะ ขึ้นเนาะ ขึ้นมามันก็จะหอบนะคะทุกคน ตึกเก่าๆ ฝนตก หลบ หลบฝน มาก่อนเวลาอย่าไปนั่งรอเขา ฝนตก เดินฉลบแฉลบหลบฝนหน่อย โอ้โห ร่มก็มีนะ มันอยู่กระเป๋าหลัง ลุงจอยบอกว่า เธอเสร็จแล้วเธอก็โทรมาบอกฉัน เดี๋ยวฉันจะไปรับ แกบอกก็รถเล็ก ลูกแกเอามาคืนละ พี่นีก็บอก ไม่ยังไม่ตอบ <laughs> ไม่รู้ว่าจะให้แกมารับหรือเปล่า บางทีออกบ้านเราก็อยาก อุ๊ย <chuckles> อยากไปเรื่อยๆ ว่าถ้าแกมารับแล้วเราก็ขี้เกียจคุยเนาะ เบื่อ จริงๆเวลาเราอายุเยอะแล้วเราเบื่อเบื่อนะ บางทีก็อยากมีแฟนไม่รู้จะเมียไว้ทำไม <chuckles> ก็ไว้พึ่งพาอาศัยกันแต่บางครั้ง การเอ่อสัมพันธ์ของเพื่อนกับแฟนนี่มันจะต่างกันเนาะ แฟนนี่มันจะลึกซึ้ง อุ้ย เนี่ย หลบฝนก่อน เราถึงแล้วแหละ แต่ แล้วว่าจะไปนั่งรอข้างในเขาก็จะมีกาแฟกาแฟเราดื่ม ตึก ตึกนี่เขาก็จะดีนะ ตึกเก่า ชีวิตคนเรานะมันผ่านอะไรมาเยอะๆแล้วมัน มันผ่านอะไรเยอะๆบางทีจิตใจเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้ว่าเราต้องการอะไรเนาะ ถามตัวเองนะ สิ่งที่ว่าเราอยู่ตัวคนเดียวมันจะดีนะมันดีแต่มันไม่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เออ แล้วขับรถขับลาไม่เป็นและอย่าง ตรงที่ว่าเราจะต้องออกนะเพราะต่างประเทศมันเหงาเนาะ มันไม่เหมือนประเทศไทยประเทศไทยอ่ะเออ เออคนผู้คนเยอะเนาะ ยิ่งอยู่บ้านนอกยิ่งสบายอันนี้การที่เราอยู่เมืองนอก ก็บางครั้งเราก็คิดว่าเราตัดสินใจถูก ที่ไม่เลือกคนนู้นคนนี้เป็นแฟนนะบางครั้งเราก็คิดว่าเราตัดสินใจผิดนะคะว่า ว่าเออทำไมไม่เลือกเขาเนาะ แล้วตอนนี้เออ บางครั้งอะไรที่แบบว่าเราอยากพึ่งพาเขา เขาไม่ว่างนะคะเขาไม่ว่างแต่วันที่เราอยากจะมีวันว่างให้ตัวเองนะคะ เขากลับว่างเนาะมันไม่ใช่ว่ากลับ จะว่างอะไรเราปฏิเสธได้แต่เพียงว่าเขาเหมือนกับว่า ไม่ไว้ใจนะคะเขาไม่ไว้ใจเขาคิดว่าเราเออไปมีคนอื่นทั้งๆที่เราก็นอนปิดประตูเงียบอยู่ในบ้านนะ บางทีเราก็อยากจะบอกนะว่าถ้าฉันมีคนอื่นนะฉันมีไปนานแล้วไม่ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่มีแต่ฉันก็เลือก เมื่อฉันเลือกเธอแล้ว เธอก็ต้องเออ เธอก็ต้องเข้าใจ แยกแยะนะเมียเก่าเมียใหม่เมียอะไรอ่ะ ไปเคลียร์กันก่อนให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์เธอยังอยู่ ให้มันอยู่แบบ อย่างอื่นนะไม่ใช่ว่ามีฉันเข้าไปแล้วความสัมพันธ์เออมันจะ ของเธอกับเมียเธอ จะเข้ามาอะไรให้มันแยกไม่อย่างนั้นฉัน ฉันก็ไม่เข้าไปในชีวิตนะเพราะว่า มันพลาดมาเยอะนะบางครั้งความผิดพลาดของคนมันมีเยอะ แล้วเราเอ่อกลับหลังไม่ได้นะเพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว การที่เราอายุเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่ง วิ่งเข้าวิ่งออกมันก็ไม่ดีเนาะแบบอย่าให้มันหมางกันน่ะพี่ดีก็พูดไม่ค่อยเป็น ไปไปหาหมอต่อ <laughs> พบกันใหม่ขอบคุณค่ะรถวิ่งไปวิ่งมา สงสัยตอนบ่ายเนี่ยฝนจะเยอะ ฝนจะเยอะมากนะคะทุกคนรถก็วิ่งไปวิ่งมา สงสัยฝนจะตกเยอะตอนบ่ายน้องจอยเขาก็ถึงบอกว่าเขาจะมารับไงแล้วพี่นีก็อยากไปเรื่อยๆนะยังเหลือตังค์อีกตั้งห้าแฟรงค์ <laughs> ค่ารถ ค่ารถค่ารถได้อีกสองเพราะว่าเออพี่นีมีตั๋วครึ่งราคามันก็จะได้ ไม่เออ ชั่วโมงหนึ่งสองแฟรงค์สี่สิบนะคะ ตอนนี้สมมติว่าเราเออ ไปริมทะเลสาบไม่รู้นะฝนมัน มันจะเป็นใจหรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าพี่นีกลับเองมันก็ปื๊ดเดียวนะไม่จำเป็นต้องให้แกมารับนะเพราะวันนี้ยังไม่อยากเจอหน้าแกนะพี่นีอยาก อยากทำอะไรเงียบๆ เฮ้ยยากเย็นเนาะ <laughs> เขาจะมีแฟน คนเฒ่าสมัยเป็นเด็กๆนะไม่คิดอะไรนะ เพราะเด็กต่อเด็กความรู้สึกความคิดมันจะต่างกันแต่สมมุติว่าคนเหรอ คนอายุเยอะเนี่ยมันจะเกิด ขี้รำคาญเนาะมันจะขี้รำคาญไม่ชอบจุกจิกจู้จี้ชอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะถึงได้บอกเลยบอกว่าเออ เป็นเด็กๆใครจะจุกจิกแล้วก็วิ่งหนีหรืออะไรก็นั่นไปพอเฒ่าแล้ว มันเหมือนคนเฒ่ามันอารมณ์มันจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะมันอยู่กับเนื้อกับตัวบางทีมันก็ล่องลอยไปนะ พอมีเอ่อเพศตรงข้ามมา แล้วตอนนี้ คนเอ่อมีอายุนะคำพูดเขาจะไม่ค่อยเหมือนเด็กๆนะการพูดการคุย มันจะประคองเนาะ <laughs> มันเหมือนก็จะประคองความรู้สึกความคิด อีกคนก็คิดไปอย่างนั้นอีกคนก็คิดไปอย่างนี้ไอ้อย่างเราป่วยนะเราพูดเลยนะว่า ใครไม่มีความรู้สึก เท่าตัวฉันฉันเป็นคนป่วยฉันมีความรู้สึก ใครอย่ามาพูดนะว่าเธอต้องฝืนเธอต้องนู่นต้องนี่ทำไมฉันจะไม่รู้ตัวทำไมฉันจะไม่อยากฝืนมันฝืนไม่ได้ฉันจะไม่ฟังใครนะเพราะเคยฝืน ฝืนเอ่อ เวลาเจ็บป่วยแล้วฝืนอยากจะให้ดีอยากให้ทำตัวให้สบาย อยากอยู่กับเขา อยู่กับคนรักอยากไปกับเขาแล้วผลสุดท้ายเราเดินไม่ไหวนะโอ้หาวอดวอดวอดนะ ใจมันก็จะขาดเนาะ เขาก็ไม่เข้าใจนะเขาก็ไม่เข้าใจก็บอกโอ้ย ก็คนป่วยกับคนแข็งแรงเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวพบกันใหม่นะ ได้เวลาละ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ